รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ Unseen Football สัปดาห์นี้นำท่านผู้ชมมุ่งหน้าสู่เมืองแมนเชสเตอร์ครับ สัปดาห์ที่แล้วเราพาไปบุกสโมสรเลสเตอร์ซิตี้และชมเกมแคปิตอลวันที่สนามคิงพาวเวอร์ หลังจบการแข่งขันทีมงาน Unseen Football ตัดสินใจเดินทางต่อไปยังแมนเชสเตอร์ทันที กว่าจะถึงก็ดึกดื่นเลยทีเดียวครับ เพราะเรามีนัดกับดารารับเชิญคนต่อไป ซึ่งเป็นแฟนบอลทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ งานนี้เล่นเอาพิธีกรอย่างพี่เก่งต้องหาตัวช่วยทั้งเรื่องบอลและเรื่องงาน เพราะต้องหาข้อมูลเกี่ยวกับแมนซิตี้กันตั้งแต่เช้าครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่เมืองแมนเชสเตอร์นะครับตื่นแต่เช้าทีเดียวเพราะว่ามีนัดกับดารารับเชิญที่เป็นแฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเขานั่งรถไฟจากลอนดอนมาพบกับผมเรามีนัดกันอีกไม่ถึง1ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับจะเป็นดารารับเชิญท่านต่อไปของ Unseen Football ทีมนี้พี่รักนะครับสำหรับข้อมูลของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ผมเช็คอยู่ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าหาได้ง่ายดายเลยนะครับเพราะว่าทางสโมสรนั้นมีเว็บไซต์ภาษาไทยแล้วนะครับทั้งหมดเป็น1ใน 13 ภาษาที่มีให้แฟนบอลทั่วโลกได้เลือกเข้าไปติดตามความเคลื่อนไหวของสโมสรก็น่าดีใจนะครับเพราะว่าภาษาไทยเราเป็นหนึ่งในนั้นด้วยแล้วแฟนบอลในบ้านเราก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของแมนซิตี้ได้อย่างใกล้ชิดทีเดียวนะครับส่วนดารารับเชิญของผมนั้นจะเป็นใครเดี๋ยวเราไปเจอกับเขาที่สถานีรถไฟแมนเชสเตอร์กันครับ ท่านผู้ชมครับผมมาหยุดอยู่ย่านกลางเมืองแมนเชสเตอร์นะครับก่อนจะไปเจอกับดารารับเชิญของเราซึ่งเรานัดกันฝั่งตรงข้ามถนนที่สถานีรถไฟแมนเชสเตอร์ครับตรงนี้ครับจุดที่ผมยืนอยู่เป็นเทศกาลอาหารนานาชาตินะครับต้องหยุดเลยครับวันนี้ Unseen Football อาจจะเป็น unseen อาหารนานาชาติเพราะว่ากลิ่นมันเตะจมูกเหลือเกินครับเขาจัดกันเป็นประจำทุกปีในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับทางด้านขวามือของผมนะครับ เขาบอกว่าเป็น Dutch Mini Pancake แต่ผมดูแล้วยังไงมันก็ขนมครกดีๆนี่เองครับดูครับ เหมือนกับขนมครกบ้านเราเลยนะครับ อาหารจากฮอลแลนด์นะครับ เขาบอกว่าเป็นแพนเค้กเล็กๆมันไม่ใช่แพนเค้กมันขนมครกชัดๆแล้วนี่กลิ่นเตะจมูกเลยนะฮะเป็นอาหารฝรั่งเศสยังไม่เสร็จนะฮะแต่ว่ากระทะนี่ประมาณ 4-5 กระทะน่าทานมาก มีไก่มีเห็ดมีพวกพาสต้านะครับ เดี๋ยวแหม ต้องลองซะหน่อยแล้วฮะเช้านี้ เมื่อสักครู่ก็เพิ่งทานมานะครับแต่ว่ากลิ่นมันเตะจมูกเหลือเกินเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆแล้วก็เข้าไปพบกับดารารับเชิญของเราเลยนะครับ มาถึงแล้วครับท่านผู้ชมครับสนามที่แมทธิวดีนใฝ่ฝันจะมาเยือนนะครับเคยมายังแมท
ไม่เคยเลยครับ นี่คือเมกะของผมเลยเนี่ย นี่คือ City of Manchester Stadium หรือว่า Etihad
ครับ
Stadium นั่นเอง
แม่ก็เป็นสนามที่ต้องบอกว่าอย่างเป็นทางการของเมืองแมนเชสเตอร์เลยนะฮะเคยเป็นสนามที่ใช้จัดการแข่งขันคอมมอนเวลท์แล้วก็การแข่งขันระดับนานาชาติมาแล้วหลายรายการ
ครับ แน่นอนเพราะว่าที่นี่นี่ไฮเทคสุดๆหรูหราด้วย
ครับ
แล้วก็ช่วงหลังนี่ผลงานดีนะฮะ ทีมงานทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้
ทีม เสื้อสีฟ้านี่เขาบอกว่าตอนนี้ สนามเขาดีกว่าโอลด์แทรฟฟอร์ดนะ
ผมก็
คือใหม่กว่านะ
เป็นไปได้ใช่
เดี๋ยวเข้าไปดูว่าจะใหม่แค่ไหนครับลุยกันเลยแมท
ไปพี่
ตั้งแต่แมนเชสเตอร์ซิตี้ย้ายจากเมนโรดมาอยู่ที่ City of Manchester Stadium หรือ Etihad Stadium เม็ดเงินมหาศาลจากกลุ่มนักลงทุนอาบูดาบี ได้เปลี่ยนเรือใบสีฟ้าเป็นเรือสปีดโบ๊ทสีฟ้า แมนซิตี้ทุ่มเงินดึงนักเตะซูเปอร์สตาร์เสริมทัพ จนกลายเป็นทีมยักษ์ใหญ่แห่ง premierleague ที่มีโอกาสลุ้นแชมป์ทุกปีครับ
ผู้จัดการทีมโดนอยู่
โหเล่นยังไงเนี่ยเล่นยังไงเนี่ยโห
3 ลูก ดูสิ
สั่งไปไม่ฟังเนี่ย ฟังภาษาไทยออกปะเนี่ย
โดน3 เม็ดนะเนี่ยเล่นในบ้านด้วยในวันนี้แมนซิตี้เอายังไงเนี่ย
นี่ไง
โอ้โห
นี่ไงพี่รู้ว่าผมไปมา หลายสนามอยู่เหมือนกันนะพวกสนามฟุตบอลแล้วก็สังเกตอย่างหนึ่งว่า
ครับ
เจ้าบ้านนะไม่ว่าจะเป็นทีมไหนจะเป็นทีมใหญ่ทีมเล็กอะไรก็แล้วแต่เจ้าบ้านจะต้องได้เปรียบนิดๆ
เขาไม่เรียกว่าได้เปรียบเขาเอาเปรียบฝั่งตรงข้าม
เอาเปรียบใช่ไหมคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยทำไมเล่นในบ้านมันแตกต่างกันสนามก็เหมือนกันแต่มันจะมีหลายๆอย่างมีปัจจัยเล็กๆน้อยๆที่สโมสรเขานำเข้ามาใช้ซึ่ง
ที่นี่นี่มีอะไรที่นี่นี่มีอะไร
ทำให้ทีมเขาได้เปรียบที่นี่ง่ายๆเลยผมถามเขาแล้วที่นั่งแบบนี้คือของผู้จัดการแล้วก็สตาฟโค้ชต่างๆนี่
นี่คือฝั่ง home ฝั่งแมนซิตี้จะนั่งตรงนี้
home side เก้าอี้ก็โอเคเก้าอี้ถ้าดูจากข้างนอกคือเหมือนกันแต่ว่ามันจะมีลูกเล่นคือ
โอเค เฮ้ยเหมือนกันเนี่ย ครับ
heat ในช่วงที่ฤดูกาลเปิดก็คือหนาวแน่นอนอังกฤษเพราะฉะนั้นเขาทำให้มีความอุ่นออกมาจากเก้าอี้ heat เก้าอี้ฝั่งนู้นไม่มีนะ
อ๋อแต่ว่ารูปร่างหน้าตาเหมือนกันแต่ว่าทางนี้มีฮีเตอร์
เหมือนกันเลย อีกอย่างหนึงนี่พวกสำรองอะไรต่างๆอยู่ตรงนี้แต่ว่าแผ่นนี้ข้างล่างอ่ะเท้ามันจะอุ่นก็ heat เหมือนกัน
อ๋อทางฝั่งนู้นไม่มี
ฝั่งนู้นไม่มี Home changing
ห้องแต่งตัวของ แมนซิตี้ก่อนลงสนาม
Home team ต้องดีแน่ๆ <laughs> หวังว่า โอ้ เฮ้ย
เอ้ยมันเหมือนกับเบาะนั่งขับรถเลยเนี่ย
นั่นน่ะสิ ผมนั่งนี่เลยนะนั่งนี่เลยนะจองเลยนะ
อาเกวโร่เลยอ่ะ
เกโร โหหรูอะพี่ ไฟนี่แบบว่าอย่างกับเทคเลย ดูดีทุกอย่างนี่ตั้งแต่เดินเข้ามาในแมนซิตี้นี่ผมยังไม่เห็นสีแดงเลยนะ มีไหม
มี เสื้อผมใส่ไว้ข้างในเนี่ยสีแดงเสื้อแมนยู
พี่อย่าเลย
ฮะ
โดนกระทืบครับผม
โดนกระทืบไหม
กระทืบครับ
เขาถึงปิดแน่นอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย
ท่านผู้ชมครับเอติฮัดสเตเดียมเป็นสนามที่ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งในอังกฤษ ภายในห้องพักนักเตะ นอกจากจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันแล้ว ที่แตกต่างจากทีมอื่นก็คือการตกแต่งภายในด้วยแสงสีฟ้า ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย นักเตะแต่ละคนมีที่นั่ง ล็อกเกอร์ และตู้เซฟส่วนตัว ดูทันสมัยกว่าหลายๆสโมสรครับ
และนี่นะเก็บของ พี่เคยได้ยินเหตุการณ์ที่แมนยูหรือที่ทีมใหญ่สักที่หนึ่งที่แบบว่า
โดนขโมย
โดนขโมยนักเตะออกไปเตะแล้วของหายอ่ะพวกนี้นาฬิกาก็ต้องแบบโอ้โหเป็นกี่แสนกี่ล้าน
<laughs> ใช่ใช่
นี่เลยมีรหัสให้พร้อมตอนนี้
เดานี้อากูเอโร่ใช้รหัสอะไรเนี่ย ถ้าเปิดออกแล้วยุ่งเลยนะเนี่ย
1 2 3 4 เปล่า
1 2 3 4 อยู่ไหนอะเจ้าหน้าที่อยู่ไหนอะ
พี่ จะนอนนี่เหรอครับพี่
นอนเนี่ย
ไม่เหมาะเขาไม่มีนวดกระใสนะครับพี่ที่นี่ นี่นะฮะพี่เก่งห้องนี้ไม่ธรรมดาจริงๆเลยบอกก่อนเลยนะก่อนที่เราจะอธิบายว่ามันคืออะไรตอนนี้นี่นะเมื่อก่อนนะเขาบอกห้องนี้เป็นห้องรับรองของโรเบโตแมนชินีกับครอบครัวเขา
ครับ โค้ชคนเก่า
โค้ชเก่าก็คือเวลาจะมีแมตช์ก็คือครอบครัวก็มีห้องพิเศษเลย หรูหราแต่งยังไงก็ไม่รู้
คือห้องนี้มันเดินออกไปนิดเดียวก็ถึงสนามแล้วนะอ๋อคือ
ก็เป็นห้องส่วนตัวห้องนึงแต่ว่าตอนนี้ไม่อยู่แล้วออกไปแล้วก็กลายเป็นห้องนี้ฮะนี่คือซีซั่น
ครับ
2011 ถึง 2012 ของแมนซิตี้
ใครเป็นแมนซิตี้นี่โอ้โหเป็นซีซั่นของการโม้แหลกแล้ว
สุดยอดจะมีผลของทุกนัดอยู่ในนี้นะฮะเริ่มจาก Community Shield นะฮะนี่ชนะไป 3-2 เจอกับเชลซีแล้วก็ premierleague แมตช์แรกเลยเจอกับสวอนซีในบ้าน ผลอื่นชนะเสมอ 2-0
นี่ดูรูปนี้รูปใหญ่รูปใหญ่
รูปใหญ่นี่แน่นอนฮะนี่คือ
ชนะแมนยู
เล่นกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ด
6-1อ่ะไม่ชนะแมนยู
และชนะ 6-1 นี่รูปก็เริ่มเลยแล้วก็มาจบฤดูกาลที่นี่เลย
แมตช์ที่แมนซิตี้แฟนแมนซิตี้ทุกคนต้องจดจำไว้
ต้องไม่ลืมนะฮะ 3-2 ยิงนี่แหละฮะเขียนอยู่ข้างบนใครยิงนาทีที่39นะฮะซาบาเลต้า91นี่เจโก้และ93ลูกสุดยอดของเกโร
ทดเจ็บยิง2ลูก อากูเอโร่
It's finished at Sunderland. Manchester United have done all they can. That Rooney goal was enough for the 3 points. Manchester City are still alive here. Balotelli, Aguero!
ใครเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้คงไม่มีวันลืม นัดปิดฤดูกาล premierleague วันที่ 13 พฤษภาคม 2012 แมนเชสเตอร์ซิตี้ยิง 2 ประตูซ้อนในช่วงทดเวลาเจ็บ คว้าแชมป์ premierleague ครั้งแรกในรอบ 44 ปี เฉือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบฉิวเฉียดด้วยผลต่างประตูได้เสียครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้แสดงให้เห็นว่าสนามฟุตบอลสมัยใหม่มีค่ามากกว่าสนามกีฬาครับ ด้านบนของเอติฮัดสเตเดียมมีห้องอาหารหรู ห้องจัดเลี้ยง และห้องประชุมลับขนาดจุ 2-4 ที่นั่งสำหรับเจรจาธุรกิจโดยเฉพาะครับ นอกจากความทันสมัยของเอติฮัดสเตเดียมผลงานชิ้นโบแดงที่ชีคมานซูมหาเศรษฐีเจ้าของทีมได้ลงทุนอย่างมหาศาลกับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้คือการเนรมิตฟุตบอลอะคาเดมี่ที่ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งในอังกฤษรองรับนักเตะตั้งแต่เยาวชนสู่นักเตะอาชีพปัจจุบันมีปาทริกวิเอราอดีตนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสเป็นคนดูแลครับ
เขาอยากจะสร้างโอกาสให้กับเยาวชน
นะ
ทั้งนานาชาติแล้วก็ในเยาวชนของแมนเชสเตอร์
ครับ
ให้มีศูนย์ฝึกที่แบบครบวงจร
โอ้โห
แล้ว
นี่เป็นคอนเซปต์ของเขาใช่ไหมฮะ
ใช่
ดูแล้วมีสนามฝึกซ้อมเป็น10เกือบ15สนามนะ
มีสนามที่เขาจะบอกว่าเป็นสนามสำหรับทีมสำรอง
อืม
7,000 ที่นั่ง
7,000ที่นั่ง
ศูนย์ฝึกสนามหลักแล้วก็สนามในร่ม
ครับ
มี คอนโดโรงแรมสำหรับผู้ปกครองของเด็กถ้าเกิดอยากจะมาดูลูก
อืม
สามารถมานอนพักได้
อ่า
นะแล้วก็ สนามฝึกซ้อมรอบๆเนี่ยรวมกว่า10สนาม
อือหือ
มีมหาวิทยาลัยให้ด้วย
โอ้โห
สำหรับ เด็กที่มาเล่นฟุตบอลแล้วก็สามารถเรียนไปด้วย
เหมือนเป็นเมืองฟุตบอลเล็กๆเมืองหนึ่งนะ
ใช่แล้วแมทเชื่อไหมว่าคอนเซปต์นี้กว่าจะสร้างขึ้นมาได้เขาบอกว่าเขาไปศึกษา Academy ของกีฬาทุกๆชนิดเลย
ครับ
30 Academy ทั่วโลก
อ่าฮะ
เพื่อจะมา set up ระบบให้สมบูรณ์แบบ
โอ้เอาแต่จุดดีๆมารวมอยู่ที่นี่
ท่านผู้ชมครับนอกจากการเยี่ยมชมสนามเอติฮัดสเตเดียมแล้ววันนี้เรายังมีนัดกับกองหลังที่เป็นผลผลิตจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ฟุตบอลอะคาเดมี่ช่วงหน้ากลับมาพบกับไมก้าริชาร์ดครับ